วันนี้เนี่ยผมจะมาเป็นคุณปู่พาหลานชื่อฟอร์เฟนเนี่ยไปเที่ยวหนึ่งวันนะครับผมแน่นอนครับว่าปู่เป็นคนขับเนี่ยคือปู่ขับไม่ได้แน่นอนและแน่นอนครับว่าหลานเนี่ยขับเป็นครับผมในชีวิตจริงเขาขับเป็นฮะหลานช่วยดูทางให้ปู่ <laughs> เดี๋ยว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 
โอเคโอเค
หยิบหยิบหนังสือเข้ามาอีกรอบหน่อยหลานรู้ตัวไหมว่าหลานถือผิดด้าน
กำลังนั่งอ่านอยู่ไอ้ข้างหน้าที่มันอยู่หน้าแกนั่นน่ะ
บรรทัดแรกเขาเขียนไว้ว่า
เอาโอ้ยโยนไปกัน
ตาอ่านไม่ออกอ่ะมันตัวมันเล็กไป อ้าวว่า
อืมเริ่มมาก็เอาละ
ทำไมมันไปไม่ได้อะกดกด
ใคร
E ไม่ใช่หรอกด E เดินหน้านี่ถูกแล้วดิอ๋อ
ไอ้ลองกด W สิ
อ๋อหลานลืมหลานปู่ลืมเปลี่ยนเกียร์
เปลี่ยนเกียร์สิวะ
โทษขอโทษ
ดีเดินหน้าน่ะดี
ตายแน่ๆ
รถมึงจะซื้อ
กูตายแน่ๆพวกเราตายกันแน่ๆโอเคได้เกียร์หน้าแล้วไปเกียร์หน้าแล้วโอเคไปกันเลย
ซื้อ โอเคโอเคเออเอ้ย
โอ้ยไปไหนต่อหลานไปไหนต่อ
ขวาขวาหน่อยขวานิดนึงนิดนึงขวานิดนึงไอ้หักซ้ายแล้วถอยหักซ้ายแล้วถอย
โอเคทำไมถอยไม่ได้อะ
ถอยเลย
ฮะอ๋อ
ถูกแล้ว
รู้แล้วทำไมมันขับไม่ได้เมื่อกี้คันเร่งหายคันเร่งหายไปไหนอะที่ไหนวะอ๋อเจอเจอเจอ
คันเร่งมันหลุดคันเร่งมันหลุดออกมาทำไมกูกินเทปอยู่
เอามานี่หลานอยากกินเด็กดื้อเอาเอานี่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 
มัน มันออกไม่มันออกไม่ได้เออ
อ่ะฮะ
แต่ตรงไปตรงไป
อ่ะตรงไป
ตรงไปเลยซ้ายมือซ้ายเลยซ้ายสุดเลย
อ่ะตรง
ซ้ายไม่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 
โอ้ หลานมาอยู่นี่ทำไมอะลูกกลับไปหลาน
กูมีอะไร โอ้โอ้ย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 หน้ามืดเลยวะหน้ามืดเลยโอเค
ปรับเกียร์ถอยหลัง
อ่ะเกียร์ถอยหลังเออถอยหลังถอยหลังเอออ่ะถูกถูกตรงตรงซ้ายซ้ายหน่อยซ้ายหน่อยซ้ายหน่อยซ้าย
หักขวา แล้วก็หักพวงมาลัยน่าจะเลี้ยวได้เลยนะ
เอ้ยถูกแล้วก็ไปตรงไปอันนี้ขึ้นล้อแล้วตรงเลยตรงแล้วเดี๋ยวจะมีเลี้ยวซ้ายข้างหน้าอ่าเริ่มหักพวงมาลัยเริ่มหักพวงมาลัยซ้ายเลยซ้ายขวาออกขวาขวาขวา
แล้วไปไหนต่อไปไหนต่อตรงเลยใช่ไหม โอเค ซ้ายใช่ไหมซ้ายนะ ขวา ขวาขวาแล้วขวาแล้วหักขวาสุด
ขวา
ไม่เป็นไรเราเราเราปัด คันเร่งหายคันเร่งหายไปไหน
นี่ไงนี่ไงเจอแล้วเจอแล้ว
เออเจอขอบคุณครับผมขอบใจนะหลาน
ตรงแล้วหักซ้ายนิดนึงนิดเดียวพอซ้ายนิดนึงนะตรงซ้ายซ้ายซ้ายอีกนิดนึงอ่าเออถูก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 อันนี้มาทางตรงแต่ว่าเรากำลังเขอยู่ตอนนี้อาจจะต้องบิดซ้ายนิดนึงอ่า
โอเค อ๋อเห็นแล้วเห็นเห็นทางแล้วเห็นทางแล้ว
พอพอตรงเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออต้องต้องเอาบัตรเอาบัตรให้เขา
ต้องบัดให้เขาทางไหนอะซ้ายหรือขวา
บัตร บัตรอยู่ใต้ใต้เบาะนี่
ใต้เบาะข้างคนขับ
<laughs> เหมือนรถกูเลยรกจัด เอ้ยฉันหยิบได้แล้วฉันหยิบได้แล้วไม่ให้เขายังไงวะเอาไปให้เขายังไงวะ
มันต้องเปิดกระจกรถปะนี่ปะโอ้โหแล้วแบบเป็นเป็นด้ามจับแบบโคตรโบราณอะถึงไหมถึงไหม
โอ้กระจกหมุน ไม่ถึงอ่ะ
โอเคงั้นเราต้องถอย
ขวาเล็กๆแล้วก็ถอยหน่อยนะเออเฮ้ยได้เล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 ย
ได้ได้ได้แล้วเนาะโอเค
แล้วไงอ่ะเราหย่อนลงไปแล้วอ่ะ
โอเค ต้องหยอดเหรียญปะเนี่ยเนี่ยเหรียญอยู่ด้านล่างเนี่ย
อ๋อหย่อนเหรียญ อันนี้ไงได้แล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
<laughs> อยากจะอุ้ยทำไมทำไมทำไมฟ้าขึ้นน่ะปูฟ้าขึ้นปูฟ้าฟ้า
ฮะ เอาทำไมฟ้าขึ้น อ๋อ what
ฟ้าขึ้นปัดปัดน้ำฝนหน่อยปัดน้ำฝนที่ต่างได้เลย
ที่ปัดน้ำฝนเหรอที่ปัดน้ำฝนอะไรวะ
เออเออเออ
ปัดไม่หายวะ
นี่แหละที่ปัดน้ำฝนปะเอ้ยต้องอ่านคู่มือเนี่ยเพราะอย่างงี้ถึงต้องอ่านคู่มือไงเข้าใจยัง
อ๋อ
อะไรวะ <laughs> ไม่เข้าใจอ่ะ
ใช่ใช่คุณ เอ็ม จี เอส ปกติแล้วรถมันจะต้องมีปุ่มละลายฝ้าเว้ยแต่ผมหาไม่เจอว่ะ
เลื่อนๆได้ไหมเออนี่ไงได้แล้ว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 ตรงไปก่อนอ่าแล้วโค้งขวานะแล้วตรงโค้งเลยขวาเลยโอ้ยแดดส่องตาเออ
อ๋อ อ๋อโค้งขวาใช่ไหมอ่า อ๋อฟ้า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  โอเคไปเลยใช่ไหมตรงยาวๆเลยเนาะตรงเลยนะ
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็น
<laughs> ก็บอกไอ้ตรงอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะขอเขาขย่งดูแป๊บนึงขวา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  เอาถอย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 
ขวา เอาถอยก่อนเหรอ
เดี๋ยวค่อยๆนะค่อยๆขอดูทางก่อน
อู้
เออ
ต้องเข้าประตูนี้เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เดี๋ยวลองไปซ้ายดิ ปู่สงสัยผมจะมองผิด
แต่มันมีป้ายเขียนว่า come in นะมันต้องพุ่งเข้าไปหรือเปล่าหลานคือ
มัน อยากลองปะล่ะ
คือ คือมันเชื้อเชิญมากเลยอ่ะคือแบบตอนนี้ปู่แบบแพ้เสียงในหัวมากเลยหลานเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวปู่ขอลองหน่อยนะได้เลย
ลองปะล่ะ เออถอยถอยนะตรงเข้าไปเลย Let's go
ได้เลยหลาน let's go <laughs> หลานเป็นไงบ้างทุกอย่างโอเคดีไหม
โอ้ โอ้ยอยู่ใต้รถอยู่ใต้รถช่วยช่วยก่อนอ่าแสดงว่าเป็นทางที่ถูกต้องโหถูกได้ไงวะ
หลานทำใจดีๆไว้ เอาถูกเหรอ เอาก็แสดงว่าเสียงในหัวของของปู่ก็ถูกแล้วดิ
ต้องไปไปขวาต่อนะไปขวาเออผ่านโอ้แล้
คิดมากนะหลานทุกอย่างทุกอย่างมันโอเคดีนะหลานหลานอย่าบ่นนะ
วชิบหายหมดแล้ว แล้วซ้ายนะซ้ายแล้วค่อยๆไปเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเลี้ยวซ้ายอีกรอบหนึ่งซ้ายอ่ะซ้ายเลยซ้ายมันก็รีบ
ทราบ
ปูปู
โทษ โทษโทษโทษ
ปูรีบรีบคันเลย
โทษโทษเอาคันเร่เอา เอาหลานตาย แล้วไงต่อ
ไม่เป็นไรแล้วเราก็ตรงไปแล้วซ้ายมือ
ตรงไปแล้วนิดนึง
อ่าแล้วซ้ายซ้ายซ้าย
โอเค ปู่ขอโทษปู่ขอโทษ
คิดถึงพ่ออ๋อรู้แล้วขวาเว้ยขวาเว้ย
หลาน เอา
อ่าตรงไปตรงไปตรงไปไปปุ๊บซ้ายซ้ายเลยซ้ายเลย
อันนี้เหรอ อ่า โอเคไปเลย
อ่าเฮ้ยขับ
อ่า
แล้วก็ขวาขวานิดนึงขวานิดนึงโอ้โหเดี๋ยวนะเอ๊ะเอ๊ะ
ก็บอกว่าตรงไปเลยไม่ใช่เหรอหลาน
ใช่
ซ้ายโอเคไปซ้ายไปซ้าย
ใช่ แต่ซ้ายไม่ต้องเยอะเพราะว่าเหมือนต้องคืนบัตรตรงนี้นะเฮ้ยสวยเลยพอแล้วถอยนิดหน่อยขอบัตรข้างหน้าบัตรอยู่ข้างหน้า
อ๋อ
เออ
อันนี้จ่าหลาน
เออบัตร เออโยนไปไหนดิโอ
มันเด้งอะหลานหลานมันใช่มันไม่ใช่ความผิดปูนะได้ไหมอะ
้ย โยน โยนมาข้างหลังดิ
แล้วทำไมที่ปั่นน้ำฝนมาอยู่นี่วะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
หลานรับนะเอาดีๆนะรอบนี้เอาดีๆนะหลาน
เออเอาแบบ รับรับรับ รับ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 
อ่าเร็ว
เฮ้ยได้แล้ว
เออ เปิดหน้าต่างก่อนเปิดหน้าต่างก่อนลูกเอ้ย
เร็วเร็วเร็ว
หลานหลานเปิดหน้าต่างก่อน
เออ เออนี่ ตรงเบาๆตรงเบาๆตรงเบาๆตรงตรงตรง
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวโทษโทษโทษลืมเปลี่ยนเกียร์ อ่ะอ้าว
เฮ้ยเสร็จแล้ว
อ๋อผ่าน มาเดี๋ยวพี่พี่พี่ลองบ้างรอบนี้เดี๋ยว
ลองดูปะล่ะลองดูปะล่ะ ยายจะพาหลานไปอีกนะอยากกินอะไรล่ะ
หนูอยากไปกิน เค เอฟ ซี อ่ะ
เค เอฟ ซี นะได้เลยจัดไปเลย
ใจแล้วยายค่อยๆไปช้าๆนะชะลอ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 เบรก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 ยายเดี๋ยวยายถอยถอยหลังหน่อยปรับเป็นเกียร์เกียร์ถอยหลังไฟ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 เลี้ยวไฟเลี้ยวไฟเลี้ยวไฟ
อ่า ทำไมอ่ะ หนึ่งสองซ้ายซ้าย อ่าได้นะ
ยายเรากลับมาที่เดิมเลยยายเอาเอาเบี่ยงเบี่ยงหนึ่งหนึ่งวง โอเคยายไม่ต้องเราผ่านแล้ว
ฮะ
เราผ่านแล้วยายโอเคเบรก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 ทีนี้ตั้งตั้งล้อตรงแล้วแล้วขับยาวเลยอุ้ย
เออเบรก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 ตั้งตรงเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใครมันมาเดินชนรถเราเนี่ย
ยาว โอ้ยอย่าไปโจ้ยไอ้ไอ้เฟรนี่
ขวานิดนึงขวานิดนึงขวานิดนึงเยี่ยมมากขวาขวาเลี้ยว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 ขวาไปยาวเลยเออยิบ
ขวาขวานิดนึงขวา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  รถมันชนใช่ไหม
ใช่ตั้งตั้งเกียร์เดินหน้านะไปเลยขับลงพุ่งยาวพุ่งยาว
โอเค มา สองสามเลยใช่ไหมเออ
ขอบคุณครับยายอะไรเดี๋ยวให้สัญญาณแล้วไปนะสามสองไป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 พุ่ง เยี่ยมมากเบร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 กโอเคสวยสวยมากหูหูยายโคตรเก่งเลยว่ะทีนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเราสัญญาณนะสามสองหนึ่งไปไปไป
อ่ะฮะ
เออโอเคเบรกสวัสดีครับไม่พ้นได้ไงอ่ะเออไม่เป็นไรยังมี checkpoint อยู่สามสองหนึ่งไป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  สวยเบรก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 น่าจะต้องซ้ายละมั้ง อ๋อโอ้ย
โอ้โอ้เอาเอาเอาโอ้
โทษโทษโทษ
ยน้องวาด
เดี๋ยวยายเลี้ยวขวานะเลี้ยวขวาค่อยๆขับเลี้ยวขวา
อ่าเลี้ยวขวานะ
เราจะเข้าสวนสาธารณะกัน
ป้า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  เป็นอะไรเป็นอะไรเป็นอะไรโอ้ยน้องหวานอย่าไปเทศอะไรโอ้หัวตัวจริงๆเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวยายเลี้ยวซ้ายเลยเออโอเคเยี่ยมมากยาย เอ้ยสวยเยี่ยมมากยายทำถูกมากเลยเยี่ยมมากเยี่ยมมากไปต่อเลย
อ่าฮะ ไปต่อยังไงวะข้างล่างมันจะมีติดอะไรนะหรือเปล่า
ตก ไม่ยายเคลียร์เรียบร้อยแล้วไปต่อเลยอย่าไปเคลียร์มันเออเออเอออย่างนั้นแหละ
เออ ใช่เหรอว่าน้องวาด
ตรงมาอีกตรงมาอีกตรงไปเลยตรงไปเลยตรงไปเลยเออเออ
ใช่เหรอว่าวาดไม่น่าใช่แล้ววาด วาด
ซ้ายซ้ายลานบอกว่าซ้าย โอ้ผมว่า
คือ
น่าจะไปได้แล้วแหละอ่าแล้วเดี๋ยวยาย
อ่า
ทีนี้ตรงเลย สวยเบรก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 หักขวาแล้วเดินหน้าสวยสวยตั้งตั้งล้อตรงตั้งล้อตรงแล้วไปเลยไปเรื่อยๆเออ เออ ยายถ้าพวกเราตายก็เดี๋ยวเราไปสวรรค์ด้วยกันนะยายจ๋าคือตอนเนี้ยทางด้านหน้าคือเป็นเนินลงไปอ่ะขอให้พาคุ้มครองนะยายปะตรงไปเลย
วะตรงไหน Let's go โอ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นทางแล้วเห็นทางแล้วเห็นทางแล้ว
โอเค ซ้ายหน่อยซ้ายหน่อยเออเออซ้ายหน่อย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 
ซ้ายซ้าย ซ้ายซ้ายหน่อยซ้ายซ้ายซ้ายเออก็ซ้ายอยู่นะซ้ายอยู่ซ้ายอยู่
ซ้ายหน่อย ยายวันนี้เรานอนเฉยๆก็น่าจะดีนะ
โอ้ยเราซื้อรถคันใหม่มาเราก็ต้องขับไหมล่ะ
ยายดูอยู่เดือนหน้าก่อนดี
<laughs>
ยายเห็นยัง
โอ้
อ่ะเดี๋ยว เหนื่อยใจอะวะ ค่อยๆไปไปเลยเออพุ่งเลยพุ่งเลยพุ่งยิบฟุตเยี่ยมมิด ห้าสี่สามสองหนึ่งไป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 เลยไปเลยไปเลยไปเลยพุ่งมาเลย โอ้ประมาณห้าวิเบรกเอ๊ะโอเคค่อยค่อยๆไปค่อยๆไปห้าสี่สามสองหนึ่งไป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 ทันปะวะอุ้ยอุ้ยทันทันทัน ผ่านเฉยเลยโอ้นี่ไงยาย
แล้วไปขวาเหรอ
เค เอฟ ซี อยู่ด้านหน้ายายได้ทูต้องไปเลยต้องไปเลยเข้าไปเค
เบอร์เกอร์ ตรงเลย
เอฟ ซี เดี๋ยวนะอ๋อนั่นไงนั่นนั่นนั่นเดี๋ยวยายเบี่ยงขวานิดนึงขวานิดนึงแล้วตรงไปโอเคเดี๋ยวเดี๋ยว
ได้ยัง
ผมผมผมรอก่อนนะพี่ครับพี่
<laughs>
พี่เขาไม่ได้ยินนะดิพี่มันสั่งไม่ได้ดิเออเดี๋ยวนะผมต้องกลัวอะไรอะ
สั่ง <laughs> เอ้นี่ปะอ๋อน้ำเบอร์เกอร์เฟรนช์ฟรายอะน้ำเบอร์เกอร์เฟร้นช์ฟราย
นำเบอร์เกอร์เฟรนช์ฟราย
เย้
เอ้าพี่รู้ได้ไงอะ
มันขึ้นที่กระจกข้างหน้าเนี่ย
เอ้าเหรอถอยนิดนึง
ถอยนะถอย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 
ถอยนิดนึง ถอย เลยเลยเลยโอเคอ่ะน่าจะได้แหละยายส่งเหรียญมาหน่อยอยู่ตรงพื้นมันต้องการอะไรนะอ่าเหรียญเหรียญกับพวงมาลัย
เหรียญ มันจะเอาพวงมาลัยไปเราจะขับรถยังไงแล้ว
อ่ะอ่ะอ่ะตรง ไม่รู้แต่ว่าเอาเอาเหรียญก่อน
รับ กี่เหรียญกี่เหรียญ
เออมันต้องการอีกเหรียญนึงอ่ะแต่เหรียญอีกเหรียญนึงมันตกอยู่ตรงเอาหายไปไหนแล้วล่ะอ๋ออยู่เจอแล้วเจอแล้วโอเคโอเคมันต้องการพวงมาลัยอ่ะอย่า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 ถอดพวงมาลัยมาหน่อยดิ
ถอดยังไงวะ
<laughs> ไม่รู้อ่ะ
ไอ้เพลงเออถอดอะหายพวงมาลัยอะไม่ได้กลับบ้านแล้วนะ
เอ้ย ไม่รู้ว่าเขาขอพวงมาลัยอ่ะยายผมก็รู้เหมือนกันทำไงอ่ะเรียบร้อย
มัน ไอ้ห่าโอ้
order up อ่ะแล้วโอ้โอ้ แล้วเราต้องทำอะไรต่ออ่ะ
ก็ต้องขับรถไปต่อเหรอมันมองไม่เห็นเลยนะเว้ย
อ๋อกินได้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 ยายช่วยกินหน่อยผมว่าพิซซ่ามันเอาไว้ขับแน่ๆเลยยาย เอากรอบประกอบกรอบเข้าไป
What the
โอเค
ทำไมเขาลืมวะ
โอเค ยายสมัยยายมีรถไฟใต้ดินไหม
อือหือ มีมีมีเอ้ยไม่ไม่มีหรอกไม่มีหรอก
โอเค
มีแต่ไอ้เนี่ยรถรถไฟบนดินอ่ะรถไฟบนดินอ่ะ
เกือบ อ่ารอฟอทออะไรอย่างงี้ใช่ไหมยายเดี๋ยววันนี้เนี่ยเดี๋ยวหลานจะพาไปทัศนศึกษาเดี๋ยวยายถอยหน่อยถอยแล้วเลี้ยวขวาไอ้หักพวงมาลัยขวานะไปเรายายเรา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 ไปนั่ง
<laughs> ถอย รู้รู้รู้อย่าเออ
เอ็ม อาร์ ทีกันดีกว่ายายลงไปเลยยายลงไปเลย ยายผมว่าใกล้ถึงแล้วเราใกล้ถึงแล้ว ไม่เป็นไร ถึงแล้ว อ่ะสำหรับคลิปในวันนี้มีเพียงเท่านี้ เหนื่อยเหนื่อยชิบเป้งเลยแต่วันนี้ก็ขอขอบคุณพี่ฟีนนะครับผมที่เข้ามาเล่นด้วยกันในวันนี้นะครับผมแล้วก็ใครที่ชื่นชอบพวกเราก็ฝากกดไลค์กดติดตามพวกเราทางช่องผมแล้วก็ช่อง
เย้
For Fin Channel นะครับผมแล้วก็ใครที่อยาก support พวกเราก็ Membership ทั้งของผมและของพี่ฟีนเช่นกันนะครับสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับผม
เย้ ฝากช่องค่ะ
โอเคเดี๋ยวแปลให้
ฝาก member ค่ะ